สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้หล้าน้อยสิพาออกแต่แคมป์ Lanoy เริ่มออกแคมป์ประมาณ 6 โมงเนาะ Lanoy อันนี้แม่นแคมป์พักของคนงานที่ว่าอยู่แคมป์หินส้มเนาะ เพราะว่าในบริษัทจะมีแคมป์อยู่ 2 ບ່ອນที่ว่าให้พักเนาะ อันนี้เป็นที่แคมป์ เพิ่นจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่ว่าตั้งเป็น 2 ชั้นเนาะ เรียงกันประมาณเกือบ 100 200 ตึกพู้นแหละเนาะ Lanoy พักอยู่ตึกใกล้ๆกับอันทางขึ้นรถเมล์เมื่อกี้เนาะ ตอนนั้นเขา Lanoy มักมาพักอยู่ตึกสุดท้ายพี้แหละ มาไกลๆย่างจนเมื่อย <laughs> ตู้คอนเทนเนอร์เนาะอยู่เนาะ นี่แม่นบ่อนซักรีดเนาะ ซักเครื่อง เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้ามีบริการแต่งอาหารให้กินฟรี แล้วก็ซักเครื่องให้ฟรีเนาะ อาทิตย์หนึ่งเพิ่นจะซักเครื่องให้ 2 เทื่อ เฮามีแต่ตื่นเช้ามาก็เกียมตัวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ แล้วก็ค่ำมาก็กลับมาเฮือนมาที่พัก แล้วก็มากินข้าวกินน้ำเนาะ เพราะว่าอยู่นี่สวัสดิการเพิ่นดี เพิ่นช่วยเหลือหลายๆอย่างว่าซั่นซะ มีทางการพัฒนาชุมชน แล้วก็เอาประชาชนอยู่เขตบ้านในเมืองวิระบุรีนี่แหละมาพัฒนา แล้วก็มาให้เขาเจ้ามีเฮ็ดเวียกงานทำ คือเช่นเอามาเป็นแม่บ้าน เอามาเป็นผู้รักษาความปลอดภัยซี้เนาะ อันที่เราเห็นอยู่ควันตวดๆน่ะแม่นโรงงานเนาะ มื้อนี้หล้าน้อยสิพาไปเที่ยว แต่ว่ายังบ่ได้เข้าโรงงานเทื่อเนาะ อันนี้จะเป็นเส้นทางที่ว่า Lanoy สิไปเวียก แล้ว Lanoy ผ่านทุกๆมื้อทุกๆเช้าเนาะ แล้วถ้า Lanoy มีเวลา Lanoy สิพาเข้าไปเที่ยวในโรงงานเด้อทุกคน แต่ต้องติดตาม Lanoy ตลอดเนาะ จึงจะเข้าใจแล้วก็รู้เรื่อง <laughs> ประมาณนี้สินะเนาะ คือภูสูงๆที่เราเห็นก็แม่นบ่อนที่เขาเจ้าจกเอาแร่เพื่อมาผลิตคำผลิตทองเนาะ เพราะว่าแต่ละมื้อจะมีพนักงานที่ว่าพนักงานรัฐบาลลาวนี่แหละ ที่ประจำอยู่แขวงสะหวันนะเขต เพิ่นจะมาประจำอยู่ในบ่อนี้ เพื่อว่าไปกวดทองไปกวดคำทุกๆมื้อ Lanoy ก็อยู่ออฟฟิศเดียวกับเขาเจ้า ถ้าว่า Lanoy แล้วเวียกตัวนี้เนาะ Lanoy มีเวลา Lanoy สิพาทุกคนไปเที่ยว แล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งการผลิตคำแท่งเนาะ ทองคำแท่งเนาะ ที่ว่าเพิ่นผลิตเป็นแท่งเป็นแท่งออกมาเลย แล้วก็แผ่นทองที่เพิ่นผลิตออกมา แผ่นทองแดงเนาะ Lanoy สิพาทุกคนไปเที่ยว เดฟากเบื้องขวามือนี่ก็จะเป็นโรงงานผลิตเนาะ อันนี้เป็นโรงงานผลิตใหญ่ของที่ว่าเพิ่นอยู่ในเขตนี้แหละ ถ้าเบิ่งกลางคืนนะงามงามวิวงาม เพิ่นผลิตตลอด 24 ชั่วโมงบ่ได้พักเลยเด้อ ทุกคนที่เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับตัวนี้นะ จะเฮ็ดทั้งเว็นทั้งคืน แล้วก็บ่มีการพักผ่อน แล้วเพราะว่ามีการเปลี่ยนเวรยามกันตลอดเพื่อว่าจะอันนั้นเนาะ เด้คือตึกโตที่เราเห็นแนมตัวนี้เนาะ จะเป็นบ่อนที่ว่าเขาเจ้าผลิตทองออกมาแล้วจะเอามาไว้อยู่นี่ เป็นตับเป็นตับเป็นตันเป็นตันอยู่แหละ มื้อหนึ่งโอ้ยได้หลายโตน เดี๋ยวเป็นอะไร Lanoy สิมาอัปเดตให้ทุกคนฟังเด้อเนาะ อันนี้แม่นบริเวณรอบๆที่ว่าโรงงานผลิตทองคำ แล้วก็ทองแดงเนาะ Lanoy อาจจะบ่ได้พาทุกคนเข้าไปในเทื่อเนาะ เดี๋ยว Lanoy มีเวลา Lanoy สิพาทุกคนขี่ไปเบิ่งอยู่ใน แต่ช่วงนี้ Lanoy ต้องออกไปสนามทุกๆมื้อเนาะ อยู่บ่อน Lanoy อยู่บ่มีสัญญาณโทรศัพท์ เพราะว่าอยู่ในป่าลึกเข้าไปเนาะ มีแต่ว่าตอนค่ำ ตอนค่ำๆ ประมาณ 4-5 โมง Lanoy จะออกสนามมาจึงเริ่มมีสัญญาณโทรศัพท์เนาะ ถ้า Lanoy บ่ทันตอบคอมเมนต์ หรือบ่ทันไปยามบ้านใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ แต่ว่า Lanoy บ่ลืมเนาะ ตราบใดที่ Lanoy มีสัญญาณเน็ต Lanoy ก็กลับไปชม แล้วก็ไปให้กำลังใจเพื่อนใหม่ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่ Lanoy เคยเป็นเพื่อนนำซี้เนาะ ก็มีแต่ว่าอย่าฟ้าว <laughs> น้อยใจ Lanoy เด้อเนาะ ที่ Lanoy บ่ทันตอบคอมเมนต์ หรือว่าบ่ทันกลับไปเยี่ยมไปยามเฮือนใดเนาะ แนวใด Lanoy ก็ต้องกลับไปแน่นอนเนาะ อันนี้ขอให้ทุกคนจงเชื่อมั่นในตัว Lanoy แด่ เพราะว่า Lanoy อยู่บ่อนที่บ่มีสัญญาณ ก็เลยค่อนข้างกลับไปหาทุกคนยากหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบริษัทที่เป็นคอนแทคที่ว่ามาเฮ็ดคอนแทคเกี่ยวกับบริษัทใหญ่คือบริษัทล้านช้างเนาะ มีบริษัทขนส่ง บริษัทซ่อมแปลง แล้วก็บริษัทไฟฟ้าหลายๆ บริษัทที่ว่าเข้ามาคอนแทคร่วมกันเนาะ เพราะว่าอยู่นี่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ว่าซั่นซะ แล้วก็มีคลินิกเด้ ที่ว่าเฮาเห็นอยู่นี่เนาะ เป็นคลินิกที่ว่าเพิ่นไว้ปัวประชาชน ปัวผู้ที่ว่าเป็นพนักงานอยู่นี่แหละ เพื่อว่าสนับสนุนทุกคน เพื่อให้ทุกคนมีความปลอดภัยเนาะ ฝากคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวหล้าน้อย สาวเชียงขวางแด่เด้อเนาะ ขอบใจหลายๆ เด้อ ฝากติดตาม EP ต่อไปแด่เนาะ